สวัสดีครับช่างเป็นสาระ Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Air สิบสาม นิ้ว เอ็ม วัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบ โมเดลเป็น เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาในการเครื่องนะครับ หน้าจอแตกนะครับผมเดี๋ยว มาเอาหน้าจอเดิมให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น แอล ซี ดี เดิมของลูกค้านะครับ เป็นจอตัวนี้นะครับ เรามองด้านนี้นะครับ เราจะไม่เห็นนะครับว่ามีรอยแตกนะครับ แต่ถ้าเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นด้านกระจกเนี่ย เราจะเห็นรอยแตกทันทีเลยนะครับ นี่ เครื่องนี้แตกจากมุมขึ้นมานะครับ นี่ครับจะเป็นรอยวิ่งอยู่ที่จอนะครับผม อ่าก็ทางเราทำการเปลี่ยนตัวกระจก แอล ซี ดี นะครับ ก็คือเฉพาะตัวกระจกตัวนี้นะครับผมก็ตอนนี้เครื่องเปลี่ยนจบ ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจอกลับมาใส่ใช้งานได้สีตรงนะครับผมตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ MacBook หน้าจอแตกหน้าจอไม่ติดสามารถส่งมาให้เราเปลี่ยนดูแลให้ได้นะครับผมก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ตอนนี้มี สิบ สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ช่างเป็นขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
งานแต่งพี่โบเจอพี่